สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ เป็นช่องที่นำเสนอในเรื่องของการเสี่ยงทายในเรื่องต่างๆและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีซึ่งเป็นการทำนายเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นหากท่านรับชมรับฟังแล้วมีความชื่นชอบรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและจะได้ไม่พลาดการเสี่ยงทายและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้เป็นช่วงต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจะต้องบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้เข้าที่เข้าทางแต่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยซึ่งสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีประสบความสำเร็จจัดการได้ทุกปัญหาอุปสรรค ด้านการงาน คนที่ยังว่างงานจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นจากคู่ครองคนรักคนใกล้ตัวคนรอบตัวรอบกายญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำนะครับควรเข้าไปพบเข้าไปหาเข้าไปปรึกษาหาความรู้เข้าไปขอคำแนะนำอาจได้แนวทางหนทางดีๆช่องทางโอกาสใหม่ๆได้ connection ได้เส้นสายซึ่งจะส่งผลให้มีโอกาสได้รับการพิจารณารับเข้าทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นได้เริ่มงานได้ทำงานในเร็ววันนี้แต่ก็จะเป็นไปตามความรู้ความสามารถของตนนะครับและที่สำคัญต้องมั่นใจว่าตนเองมีพฤติกรรมที่ดีมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดีความดีที่ได้ทำความสัมพันธ์ที่มีต่อกันย่อมที่จะส่งผลดีในเวลานี้สำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำเป็นช่วงในการวางแผนวางโครงการมองไปในหนทางในเส้นทางข้างหน้ามีการขยับขยายเติบโตมีการขนส่งส่งออกไปต่างพื้นที่ไปต่างถิ่นต่างแดน ควรหาเพื่อนร่วมงานหาคู่บัดดี้ หาผู้ร่วมทุน หุ้นส่วนเพื่อที่จะได้สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันเติมเต็มความรู้ความสามารถต่อกันแบ่งปันความรู้ความสามารถความสำเร็จในขณะเดียวกันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงเพราะหนทางที่จะตัดสินใจมีความเสี่ยงอาจเกิดปัญหาเกิดข้อผิดพลาดตามมาไม่ใช่หนทางที่ราบเรียบสุขสบายสำเร็จได้ง่ายอย่างแน่นอนจะต้องระมัดระวังในการตัดสินใจต่างๆให้ถี่ถ้วนรอบคอบ ในส่วนของผลลัพธ์ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่สามารถคาดเดาได้ ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้ การเงินมีความคล่องตัว เข้าซ้ายออกขวาเข้าหน้าออกหลัง เป็นเงินหมุนเวียน เมื่อได้รับมาก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัว หรือการใช้จ่ายในเรื่องการทำงาน หากบริหารจัดการให้ดี จัดการให้เป็น ถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินก้อนเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ แต่ก็มีใช้จ่าย ไม่ลำบากขัดสน ไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเงิน ให้สะดุดให้ติดขัด หากใช้จ่ายมาก ใช้จ่ายเก่ง ก็ต้องรู้จักหารายรับ รายได้ ผลตอบแทน ผลกำไร ให้มากให้เก่งตามไปด้วยนะครับ สร้างสมดุลให้ดี แล้วสิ่งต่างๆจะออกมาดีราบรื่น นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาโอกาสไปพักผ่อนผ่อนคลาย หาเวลาว่าง หาเวลาสงบให้กับตนเอง จะเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับตนเอง ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการทางการเงินทำได้คล่องตัว และประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ได้มีการศึกษาคบหาดูใจ ได้สานสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องระมัดระวังกับหนทางกับสิ่งที่ตนเลือก การตัดสินใจใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก มีโอกาสผิดพลาดพลาดพลั้ง ไม่สมหวังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ดังนั้นควรใช้สติ คิด ไตร่ตรอง พิจารณาให้มาก หากมีเวลาไม่รีบร้อนไม่รีบเร่ง ดูได้ก็ควรดูดูกันไปก่อนนะครับ ศึกษาพูดคุย ทำความรู้จักกัน เรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันให้มาก ข้อดีข้อเสีย สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบของกันและกัน ให้มากขึ้น ให้ดีขึ้น รวมไปถึง ความลับ สิ่งที่ปกปิด ปิดบังอำพราง สุดท้าย อะไรที่จะเกิดก็ต้องเกิด ส่วนคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว ในช่วงเวลานี้ ความรักจะหวานซึ้ง ดูดดื่ม อบอุ่น กินใจ สุขสมหวัง มีโอกาสได้แสดงออกถึงความรักใคร่เสน่หาที่มีต่อกัน แสดงออกถึงความสัมพันธ์อันหวานชื่น เป็นช่วงที่อารมณ์และความรู้สึกในด้านความรักจะพุ่งพล่านเป็นพิเศษ มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน ไปกิน ไปดื่ม ไปเที่ยว ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ไปเฉลิมฉลอง ไปทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ สร้างวันดีๆให้แก่กัน แต่ต้องระมัดระวัง หากแสดงออกมากจนเกินไป ก็จะเป็นอะไรที่เกินงาม เกินพอดี ถึงแม้ว่าการแสดงออกนั้นจะเป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานของทุกคน แต่การรู้จักกาลเทศะ อะไรที่ควร อะไรที่ไม่ควร ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ